ใช่หลังวิดีโอเนี่ย
สวัสดีครับน้องนัท
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี FC ด้วยครับผมมื้อนี้กับวันที่ 31 แล้วเนาะน้องนัทเนาะ
แม่นค่ะ
หลังจากที่ช่วงเกือบเกือบๆต้องงวดพุ่นละไปเฮา
แม่นค่ะ
ก็ได้ปล่อยแนวทางของ
ค่ะ
น้องนัทให้กับ
ค่ะ
FC ไปแล้วนะครับมื้อนี้มาตามโค้งสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มี FC เพิ่นฝากเอาผลไม้มาถวาย
ค่ะ
อ่าปู่กับย่านำ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้ถวายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ทำบุญกับทางน้องนัทเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็โทรมามื้อเช้านี่ล่ะ
ค่ะ
อีก
เพิ่นก็โทรมาค่ะ
เนาะ ครับ
เขาก็โทรมา โทรมาว่า อ่า พี่นำโชคจะเข้ามานะวันเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้ไปหลายหม่องไปพอเรื่องมาไปย่ายนางไปโอ้ไปหลายหม่องก็เลยมามาถึงนี่บ่ายๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กินข้าวเที่ยงยัง
กินเหรอคะพี่
อ๋อโอ้พี่ว่าได้กินว่าสิมากินน้ำอยู่แหม โอ้ย
ไปกินไหม หนูจะพาไปกินอยู่ที่สุมเส้า
มาบ่ทัน ฮะ บู๊คือไปกิน
ร้านอร่อย
ไปกินไก่แท้
เอ้าไปกินอยู่ร้านสุมเส้าร้านค้าประจำหนู
อ๋อร้านนั้นเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
แถวแถวปั๊มน้ำมันนั่นบ่
แม่นค่ะ
อ๋อเอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้อแลงจะกินเทื่อเดียวก็ได้ดอกที่
ค่ะ
กินซุมื้ออยู่ดอกตะน้อยจนใหญ่ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเลขเอ่อให้ FC ก่อน
ค่ะ
กาตั้งแต่ช่วงตองวดเนาะ
ค่ะ
น้องนัดให้มาให้ว่าเม็ดเดียว
ค่ะ
อ่า ตัวใดล่ะเม็ดเดียวตอนนั้น
เม็ดเดียวให้เก้าสามหกมาค่ะ
936 เนาะ
แม่นค่ะ
แล้วก็ในส่วน 2 ตัวจับให้ก็คือมี 36 กับ 39 ก็คือไปกลับเอาเอง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นมา ปูยามาว่าจังไดแน่บ่ครับ
เพิ่นก็มาเข้าฝันค่ะ
อืม
แล้วบัดทีนี้นะคะ
โอ้ยโอ้ย
มี โทษค่ะ
ตกใจค่ะขอโทษค่ะ
มีมีมีคนเสียชีวิต
อ๋อ
นะคะ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ใช่
อุ้ยอย่าว่าแตาหมาครับตกใจห้องเองเองอยู่คนมีโชคกับสะดุ้งไปสามรอบแล้วครับตอนนี้ โอ้
มาถูกวัน
อ๋อมีมีคนอ่ามีคนเสียชีวิตเนาะ
มีคนเสียชีวิต ใช่ค่ะ
ก็กำลังสวดพอดีว่าเป็นหยัง
แม่นค่ะ
นะครับ กะน่าจะพอจะได้ยินอยู่ดอกคิดว่า
แม่นค่ะ
ครับ เพราะว่าน้องนัทก็บ่ดังอยู่เอ้าบัดนี้เป็นจังไดปู่กับย่ามาว่าจังไดเนี่ย
ปู่กับย่าไปเข้าฝันคน วันนั้นน่ะ หนูพาไปวังนาคิน
อืม
อืม
อันดับแรก
ครับ
แล้วหนูพาไปวังนาคิน FC มาหาหนูเนี่ยแหละ หนูก็พาไปวังนาคิน
อ๋อ
แล้วก็ไปวังคำชะโนด
อืม
แล้วอ่า ตอนกลางคืนเขามาฝันก็คือ อ่า เลขลอยขึ้นมา เขาบอกเลยว่า เลขลอยขึ้นมา
FC ที่ไปด้วยกันที่ที่น้องนัทพาไป
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ เลขลอยขึ้นมาอ่ะ
เลขลอยขึ้นมาก็คือ นะคะ ก็คือเดี๋ยวหนูจะโชว์ให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
นะคะ แล้วก็จะไปปูทางสวรรค์ก็คือหนูจะไปลาดพื้นซีเมนต์
อยู่ไส
จะไปลาดพื้นอยู่วังนาคิน
อ๋อคำชะโนด
ไม่อยู่วังนาคิน พี่เคยไปวังนาคินไหม
วังนาคินอยู่ไสเนาะ
อยู่
อยู่
บัดนี้
บ้านดุง
ไหนคะ วังนาคินบ้านดุง
ใช่
มีคำชนกับคำชะโนดแล้วมีตรงไหนอีก
มีวังนาคิน
อืมอยู่วังไหนเนาะบัดนี้บ่เคยไปจักเทื่อ
เดี๋ยวหนูจะพาไป
อื
โอ
ม
แม้นค่ะ เป็นวังนาคิน
วังนาคิน
แมนค่ะ
เป็นวัดบ่ครับหรือจั่งใด
ไม่ใช่วัดค่ะ เป็นสถานที่อ่า ที่คนไม่รู้จัก
คล้ายๆกับคำชะโนด
อ๋อ
ใช่
แต่ว่าจุดนี้คนยังไม่รู้จัก
แต่ ใช่ใช่ แต่ว่าเขาจะเป็นลูกของอ่าปู่ศรีสุโธ
อืม เป็นวังของ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เพิ่น
แมนค่ะ
เพิ่นเป็นเป็นเป็น
เป็นเกาะกลางน้ำ
เป็นโอรสหรือเป็นธิดานะ
เป็นธิดาค่ะ
เป็นธิดาของปู่ศรีสุโธ
ใช่ค่ะ
อื
อืม
ม
หนูจะไปโบรณะตรงนั้น
อ๋อค่ะ
ครับ
นะคะ
อืมๆๆก็คืออาจสิยังบ่ทันได้อ่ามีชื่อเสียงเนาะ
แมนค่ะ
คนบ่ทันรู้จักหลาย
แมนค่ะ
นะครับเราก็เลยยังบ่รู้กัน เพราะว่าหลักๆ
แมนค่ะ
เราก็จะรู้จักคำชะโนดแม่นบ่แล้วก็คำชน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อ่าคำสีดา
ค่ะ
เนี่ยนี่คือสามจุดใหญ่ๆ
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นว่างไหม
แต่ว่าอ่าวังเก่าของท่านน่ะ ก็คือจะเป็นวังนาคินเลย
ครับ
เป็นวังนาคินแล้วก็เป็นเกาะกลางน้ำ
เป็นเกาะกลางน้ำเหมือนคำชะโนดเลย
ใช่ อ่าคำชะโนดยังไม่เกาะกลางน้ำที่สุดนะ แต่อันนี้เป็นเกาะกลางน้ำเลย
อืม
อืม
นะคะ
ค่ะ
คล้ายๆกับเกาะหกเกาะเกาะเกาะโพที่วังคงที่บึงโขงหลงคล้ายๆจังซั่นบ่เป็นเกาะอยู่กลางน้ำจังซั่นบ่
แมนค่ะ
อืม
อืม น่าไปนะคะ
เป็นเกาะกลางน้ำเลย
ครับ คือน้องนัทจะไปบูรณะเนาะ
แมนค่ะ
เอาบัดนี้ก็คือ หลังจากที่ไปไหว้แล้วบัดนี้ ตัวเลขลอยขึ้นมา
ลอยขึ้นมาก็คือ จุดจุดจุดไว้ก่อนนะคะ ก็คืออยู่ในนี้แล้วนะคะ
บอก เอาบ่เป็นหยังบอกได้ครับ
ค่ะ
บอกได้อยู่
หนูจะไม่ขอพูดออกจากปาก
อ๋อ จะไม่พูด
ใช่
อ๋อ โอเคครับ อืม คือเป็นเคสเนาะ
ค่ะ
จะไม่พูดแต่จะโชว์ให้ดูอยู่ โอเค
ค่ะ
ครับ แล้วบัดนี้จั่งใดต่อบัดนี้ โอ้ ตื่นเต้นอะดิเดี๋ยวนี้
แล้วทีเนี้ยนะคะ
ลุ้น
ก็คือได้หวยมาข้าเจ้ามาจากหนองบัวลำพู
ครับ
อืม
นะคะ คือเป็น FC
FC น้องนัท
ใช่ค่ะ FC ก็รู้จักกันทาง YouTube
ครับผม
เขาก็เป็น FC ที่แบบว่าเขาไม่ได้คิดอะไรเลยในตอนนั้น
อืม
นะคะ เขารู้แต่ว่าเขาหลงทาง และทีเนี้ยเขาเหนื่อยเขากลับไปนอน เขาก็มานอนฝัน
อืม
นะคะ
ครับ
นอนฝันเลย เลขก็ลอยขึ้นมาให้เขาเห็น
เขาหลงทางในวันที่หลังจากกลับจากไปวังนาคิน
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็หลงทาง
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นพอเขาหลงทางเสร็จ เขาก็หาทางเจอ
ค่ะ
ถึงบ้านเขาเหนื่อยมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็นอน
ค่ะ
แล้วก็ฝัน
ค่ะ
แล้วตัวเลขก็ลอยขึ้นมา
ใช่
โอ้โอ้เป็นช็อตๆเลยนะ
ค่ะ
เลขมีที่มานะ
เลขมีที่มา
เลขมีที่มา
ค่ะ
อืมแล้วเพิ่นอ่าก็คือหลังจากตื่นเช้ามาแม่นบ่เพิ่นก็โทรมาเว้าสู่ฟังบ่
ค่ะ
อืม
ตื่นเช้าขึ้นมา อุ๊ย น้องนัทคือฝันดีแท้ คือแบบว่า
ครับ
ไม่เคยฝัน
ครับ
แล้วก็ถ้าเขาฝัน ถ้าเขาไปที่ไหนเขาฝัน เขาก็จะฝันแม่น เขาบอกนะ
ครับ
นะคะ
อืม
อ่ะก็คือสรุปว่าเป็นอ่า FC ที่น้องนัทพาไปที่วังนาคิน
ใช่ค่ะ
ไปหาญาเนาะญาเนาะเพราะว่าเป็นธิดาของพ่อปู่ศรีสุโธ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ก็ก็เป็นย่า
อืม ใช่ค่ะ
ครับ เพิ่นก็น่าจะนำไปให้โชคให้ลาภ
ค่ะ
คิดว่านะ
ค่ะ
ครับ แต่ว่าก็อ่า แล้วน้องนัทละฟันบ่บัด
ตั้งแต่ปู่มาให้ ปู่ก็จะไม่มาเข้าฝันหนูอีกเลยนะ
อ๋อ
ใช่
ครับครับครับโอ้แต่ว่าตัวเลขของเพิ่นก็ถือว่าฝันดีมากๆเนาะ
ค่ะ
อืม
ให้ว่าต้องมีบุญร่วมกันจังค่อยได้มาไปนำกัน
แม่นค่ะ
เนาะแล้วก็ต้องมีบุญกับทางอ่าปู่ย่าพญานาคความดิ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ต้องมีบุญกับเพิ่นนำ
แม่น
นะครับ จังค่อยสิสื่อสัมสัมผัสกันได้
แม่นค่ะ คนนั้นก็จะต้องมีบุญอีหลี
ครับ
นะคะ มีบุญจริง ๆ ถึงจะทำได้
ครับ
นะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวกะเฮากะโชว์ให้เพิ่นเบิ่งตะ
นี่ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของตัวเลข
นะคะ
เอาเอาลงตามจังหน่อยก็ได้อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวซูมก่อนนะครับอ่ามือข้างล่างบังหน่อยนึง
โอเค โอเคค่ะ
โอเค ครับอ่านี่ก็เป็นตัวเลขของอ่าน้องนัทนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกาที่อยู่กับน้องนัทนี่หลักๆก็คือจะมีแม่มณีนาคีนพเก้าเก้าเศียร
แม่นค่ะ
นะครับ เป็นเป็นย่านาคี
ใช่ค่ะ
ส่วนปู่นาคีก็จะเป็นอ่า
ปู่นภาฤทธิ์
ปู่นภาริศ
ใช่ค่ะ
นะครับ ตัวเลขที่ให้ไว้ตั้งแต่ต่องวด หางเดียวก็คือ 936
ใช่ค่ะ
ครับ ส่วนน้องนัทจับให้ก็คือมี 3 9กับ 36 นะครับ
แม่นค่ะ
แต่ว่ากลับให้พร้อมครับ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยไม่ได้อ่าบอได้ฟิกว่าตรงๆเนาะครับเนาะให้กลับนํนะครับ
แม่น
ที่น้องนัทให้ไว้ตั้งแต่ช่วงอ่าต่องวดเนาะและวันนี้โค้งสุดท้ายครับ ตัวเลขที่น้องนัท อ่าบอกว่า FC ที่ไปน้ำกันเนี่ย ฝันดี ตัวเลขลอยขึ้นมาองค์ลงองค์ลงลงขึ้นมาคือยังลูกโป่งสวรรค์นี่ครับพ่อพี่น้องครับนั่นแหละครับ ตัววงแดงๆถูกบ่น้องนัท
แม่นค่ะ
ตัวที่วงแดงๆศูนย์หกห้านะครับ จับสองตัวก็คืออ่าหาหกหกหากับศูนย์ห้าหาศูนย์นะครับ แต่ว่าพี่เห็นตัวเลขตัวนี้แล้ว
แม่นค่ะ
งวดที่ผ่านมา น้องนัดให้ไว้ห้าหกศูนย์
ค่ะ
ออกศูนย์หกครับผม
ค่ะ
รอบนี้ครับ ตัวเลขตัวเดิมกลับมาครับผม จากห้าหกศูนย์กลายเป็นศูนย์หกห้า
ค่ะ
ครับบาทนี้น้องนัดเน้น เน้นเลยเน้นตัวนี้นะครับ ส่วนสองตัวก็เน้นไปที่ห้าศูนย์
ค่ะ ค่ะ
ครับ เอออ่าแล้วสาเหตุที่เฮ้าเน้นตัวนี้เป็นพิเศษเนี่ยมีอีหยังพิเศษบ่ครับน้องนัดถึงเน้นตัวนี้
สาเหตุที่หนูเน้นเป็นพิเศษก็คือเพิ่นมาเข้าฝันหนูเมื่อคืนนี้
อ๋อ
นะคะก็เลยเน้นให้
แน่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 มาแล้วมาแล้วบาดนี้
นะคะ ก็เลยเน้นให้
อ๋อ
นะคะ
เว้าได้บ่ครับว่า
แต่ท่านไม่ให้พูดแต่ที่แน่
อ๋อ
ๆนะคะ
ครับ
ที่แน่ ๆท่านมาให้
ครับ มาใช่ไหม
ก็ใช่ก็บอกว่าห้าศูนย์ตัวเดียว มาแน่นอน การันตีเลย ให้เอากระสอบมาใส่คือแม่ว่า
โอ้
โอ้ย
ย
นะคะ
สาธุ
นะ
โอ้ย สาธุ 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 สาธุห้าศูนย์ตัวเดียวการันตีเลย
ค่ะ
สวดยอดมาก
ค่ะ
ขนลุกไปหมด
ๆ เออ คือ นี่คือสาเหตุที่วงให้แดง ๆ
ค่ะ
ปู่มาบอกว่าตัวนี้
อืมอืม
ใช่ค่ะ
เพิ่นมาเพิ่นมาเน้นให้ ไม่ใช่ว่าไม่มาเน้น ท่านมาเน้นอยู่
เอออืม
ค่ะ
แต่ว่าน้องนัทพูดรายละเอียดเยอะไม่ได้ เพราะว่าน้องนัทจะบอกไว้ตลอดว่ารายละเอียดของความฝัน น้องนัทจะไม่พูดเยอะ
ขอไม่พูด
ค่ะ
เพราะว่าอ่าปู่กับย่าไม่ให้พูดเยอะ
ค่ะ
เบาได้นิดๆหน่อยๆ
แม่นค่ะ
ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ
แม่นค่ะ
เอาโอ้ยก็ซ้ำนี่ก็ชัดเจนว่าพ่อแห้งแล้วน้องนัท
ค่ะพี่
เนาะเอาจังไดกะพี่กะคิดว่าน่ารุ่นอยู่ดอก
ค่ะ
จังไดกะขอให้ปังๆทึกเนาะจะได้
เฮงเฮงปังปังรวยรวยไปด้วยกัน
ครับ
ซับ
ค่ะ
ผมเออ
ต่อซับ
ครับผมเอาสาธุจังได
ค่ะสาธุค่
ค่ะ
ครับสาธุสาธุสาธุเอาจังไดกะ
ะ
ขอบคุณน้องนัทหลาย ๆ นะครับ พี่ก็จะรบกวนเวลาน้องนัทซ้ำนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าขอบคุณครั
ขอบคุณค
ขอบคุณค
บ
่ะ
่ะ